สงสัยไหมคะว่าเขามีคุณคนเดียวในใจหรือซ่อนใครไว้อีกคน Pick A Card วันนี้มีคำตอบให้ทุกคนค่ะฝากกดไลค์แชร์ subscribe super thanks เป็นค่าครูให้กันละกันด้วยนะคะกองที่ 1 Three of Wands ถ้าคุณกังวลว่าเขาจะสนใจคนอื่นนอกเหนือจากคุณ คุณควรกังวลว่าเขาจะสนใจงานมากกว่าคุณดีกว่า เพราะในความเป็นจริงแล้วมีแค่คุณคนเดียว และวางแผนอนาคตกับคุณ และเขาต้องการ long term relationship กับคุณคนเดียวกองที่ 2 The Star ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะคนคนนี้เนี่ยมีแต่คุณคนเดียวในใจจริง ๆ ค่ะ เขาแคร์คุณมากๆ และเขามีความหวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นไปในทิศทางเชิงบวก ในหัวใจของเขาไม่ได้มีใครคนอื่น มีแค่คุณคนเดียวค่ะ กองที่ 3 Knight of Wands ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะมีคนอื่น ภาวนาให้เขารักษาบาดแผลจิตใจของเขาให้รอดก่อนดีกว่า เพราะเขาผ่านประสบการณ์แย่ๆในเรื่องของความรักมาโชกโชน และเขาไม่ต้องการที่จะมีคนที่ 2 3 4 เข้ามาทำให้เขาปวดหัว คนที่เขาสนใจคือคุณ และต้องให้เวลาเขาในการเยียวยาตัวเอง เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างให้กับความสัมพันธ์ กด love me ให้เขารักคุณคนเดียว และถ้าใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวกับควีนก็หลังไมค์มาเลยนะคะ